สวัสดีจากสเปนจ้า จากหมู่บ้านบานเดเปนยาส จังหวัดเซียดาเรียน แคว้นกาติยาลามันชาจ้า วันนี้แดดดีมากเลย วันที่หกมกราคม สองพันยี่สิบสาม นะคะ วันนี้เป็นเป็นวันเด็กนะคะ หรือชาวสเปนเขาเรียก Día de los Reyes Magos นะคะ ก็คือวันของอพญาสามองค์ที่เดินทางไปมอบของขวัญให้เด็กๆอ่าไม่ใช่เดินทางไปมอบของขวัญให้พระกุมารเยซูที่ทรงบังเกิดนะคะ แล้วก็ชาวสเปนก็เอาวันนี้มาเป็นวันมอบของขวัญให้เด็กๆก็เป็นเรียกว่าเป็นวันเด็กนะคะ เด็กๆตื่นเช้ามาเขาก็จะเจอของขวัญที่พ่อแม่เตรียมไว้ให้ แต่ว่าเด็กๆเขาเข้าใจว่าเป็นของขวัญจากพญาสามองค์นะคะ เด็กๆเนาะยังไม่รู้ภาษีภาษาก็คิดว่าเป็นเรื่องจริง แต่ที่ไหนได้ของขวัญที่ได้ก็คือจากผู้ปกครองพ่อแม่ญาติปู่ย่าตายายนะคะ ก่อนที่จะถึงวัน Día de los Reyes เขาก็จะมีการส่งจดหมายถึงพระยาสามองค์ค่ะ ว่าต้องการอะไรนะคะ พ่อแม่ก็ช่วยลูกๆเขียนนะคะ ว่าต้องการของขวัญอะไรนะคะ พ่อแม่ก็รู้ว่าลูกต้องการอะไร ก็เตรียมค่ะ เตรียมของขวัญเตรียมไว้ เมื่อวานมีแห่พระยาสามองค์ค่ะ แล้วก็มีการแสดงหน้าโบสถ์นะคะ ที่โพสต์ให้ดูนะคะนี่แหละค่ะ วันนี้เด็กๆได้ของขวัญกันทั่วหน้าค่ะ วันนี้แดดดีมากเลยค่ะ เหมือนกับหน้าร้อนเลยค่ะ ดีมากๆ เดินนี่เหงื่อซกเลยค่ะ นี่สวนสาธารณะนะคะ ต้นเมเปิลนู่นเหลือแต่กิ่งก้าน อันนี้ต้นหม่อน เขาตัดแต่งกิ่งค่ะ โน่นบ้านโดนรื้อออกหมดเลย ขายไม่ออก ธนาคารยึดแล้วก็พวกต่างด้าวก็มาขนมาทุบมาเอาอะไรออกไปหมดเลย เสียดาย โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม คอมเมนต์ให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ